ยิงมายังไงก็ไม่รู้ก็ไม่เห็น มาลั่นพ่อนอนชิดนี่เลย เอาหน้าพิงฝ้าเนี่ยมาลูกกระสุนมาเลี้ยงฝ้ามาเขาเจาะเลย ตาย
ตอนนั้นยังมีหวังอยู่ไหมคะ
ไม่ว่างเลยคาที่
หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับติดตามข่าวเช้า Workpoint ทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม และช่องทางในการรับชมผ่านทางออนไลน์นะครับ Facebook Live YouTube Live เข้าไปที่ข่าว Workpoint ยี่สิบสาม นะครับ พาดหัวที่บอกจับแม่และเมียเป็นตัวประกัน ภายหลังเนี่ยแม่กับเมียบอกว่าไม่ใช่นะ อขอแก้ข่าวนะฮะเนื่องจากว่าไม่ได้จับเป็นตัวประกันแต่อย่างใดนะครับ แต่สิบตำรวจเอกคลั่งป่วยทางจิตยิงพ่อตายเนี่ยอันนี้จริงนี่นะฮะโดยเหตุการณ์นี้ตำรวจสภ.นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมได้รับแจ้งเหตุนะครับ มีคนถูกยิงเสียชีวิต นี่นะฮะอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม เจ้าหน้าที่ก็ไปที่เกิดเหตุนะครับโดยผู้ที่ก่อเหตุก็คือสิบตำรวจเอกวันเฉลิมผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.นครชัยศรีอายุสามสิบเอ็ดปีมีอาการเครียดถือปืนซึ่งแม่กับเมียก็อยู่ในบ้านตำรวจก็มีการช่วยเหลือนำตัวคนที่อาศัยในบ้านออกมาปลอดภัยจากการตรวจสอบในบ้านพบศพนายสาลีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีถูกยิงที่บริเวณศีรษะหนึ่งนัดในขณะนอนหลับอยู่นะครับ ขณะที่นางอรวรรณซึ่งเป็นแฟนสาวของผู้ก่อเหตุบอกว่าขณะนอนอยู่ในบ้าน จู่ๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด จากนั้นผู้ก่อเหตุ ถือปืนเดินเข้ามาในห้องนอนแล้วก็วางปืนลงนะครับ ขณะที่แม่ของผู้ก่อเหตุนางสำเนียงก็ลุกขึ้นมาเห็นว่าสามีก็คือนายสาลีเนี่ยถูกยิงจนตายด้วยฝีมือลูกชายแท้ๆซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่กล้าออกมาจากบ้านนะก็ได้มีการโทรแจ้งตำรวจให้มาเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์นะครับ โดยบอกว่าลูกชายนั้นมีอาการเหม่อลอยจากโรคซึมเศร้า นี่นะฮะ ทีนี้เนี่ยนะครับ สิบตำรวจเอกวันเฉลิมเนี่ยก็ถูกนำตัวไปสอบสวนที่สภ.นครชัยศรีในลักษณะของการพูดจาสับสนไม่รู้เรื่องนะครับ ทีนี้ก็ไปค้นหาปืนนะเห็นบอกว่าเนี่ยไปทิ้งเอาไว้ที่ป่ากกหลังบ้าน ก็ได้ปืนขนาดเก้ามมนะครับโดยใช้เวลาค้นหากว่าหนึ่งชั่วโมงก็พบปืนนะครับ ผู้สื่อข่าวไปสอบถามกับผู้เป็นแม่ชื่อว่านางสำเนียงอายุ แปดสิบ ปี ซึ่งบอกว่าลูกชายเนี่ยเครียด ก่อนก่อเหตุนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็บ่นอยู่คนเดียวเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วก็เดินมาบริเวณหลังโทรทัศน์พร้อมกับหยิบปืนมาด้วย ทีแรก จะมายิงปืนออกนอกหน้าต่างแต่ไม่ได้ยิง ไม่รู้ยิงยังไงเนี่ยปืนมันลั่นใส่พ่อที่นอนอยู่ภายในมุ้ง พอได้ยินเสียงปืนจึงออกมาดูนะครับ นี่นะครับส่วนที่บอกว่าเนี่ยมีข่าวบอกว่าเนี่ยมีการจับคนในบ้านเป็นตัวประกันนั้น ทางนางสำเนียงยืนยันบอกว่าไม่ได้มีการจับตัวประกันนะส่วนอาการป่วยของลูกชายนั้นป่วยมานานแล้วแต่ก็ยังสามารถทำงานได้และพูดจารู้เรื่อง ถ้าไม่เครียดก็จะไม่ทำแต่ลูกเครียดเรื่องงานเพราะถูกย้ายบ่อยเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
มายังไงก็ไม่รู้ก็ไม่เห็น
อืม
มาลั่นพ่อนอนคิดนี่เลย เอาหน้าพิงฝ้าเนี่ยมาลูกกระสุนมาเลี้ยงฝ้ามาเขาเจาะเลย
ค่ะ อืม แปลว่าเราได้ยินแต่เสียงปืน
ได้ยินเสียงปืน
กี่นัดคุณแม่
นัดเดียว
นัดเดียวเท่านั้นเลย
เออ
ตอนนั้นออก ตอนเราวิ่งออกมาดูเราเห็นสภาพเป็นยังไงนะคุณแม่
ตาย
ตอนนั้นยังมีหวังอยู่ไหมคะ
ไม่ว่างเลยคาที่
อืม โดนเข้าตรงไหนคุณแม่คะ
นี่นะเนี่ย
อืม
หัวเลย จะรอดเหรอ
อืม อืม
ยิงมายังไงก็ไม่รู้
ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับเป็นพี่ชายของผู้ก่อเหตุชื่อว่าในมวลบอกว่าน้องชายขาดยาไม่ได้กินยาตามที่หมอสั่งรวมทั้งมีอาการเครียดเพราะทะเลาะกับเมียบ่อยโดยปกติน้องชายกับพ่อทั้งสองต่างรักกันมากนะครับคาดว่าสาเหตุที่น้อง หลอนแล้วก็หูแว่วเป็นเพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยพ่อเนี่ยเปิดดู YouTube แล้วมีเสียงจากใน YouTube บอกว่ายิงเลยยิงเลยน้องก็เลยก่อเหตุเนี่ยยิงพ่อนะครับ ส่วนตัวเองเนี่ยก็อยากจะให้มีการแก้ข่าวแล้วก็ขอความเป็นธรรมด้วยว่าน้องชายไม่ได้ติดยาเสพติดและไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่อย่างใดนะครับ เอ่อเรื่องที่เกิดเนี่ยเป็นเพราะว่าน้องเนี่ยมีอาการป่วย คาดว่าอาการป่วยเนี่ยกำเริบนะครับเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ทุกครั้งที่เขาไม่สบายใจเขาจะยิงปืนขึ้นฟ้า
ใช่ครับ ครับ เครียดแล้วเขาจะเป็นงั้นน่ะ
แล้วแล้วรอบเนี้ยครับ
รอบนี้เขาก็ เขานั่งดื่มเบียร์ด้วยนะ เมาด้วย
อืม
แล้วเขาหูแว่วไง
อืมเขาแว่วว่าอะไรคะ
แว่วในเปิด YouTube อะ แล้วมันมีเสียงว่ายิงเลย ยิงเลย แล้วเขาก็เลยยิงมาตามเสียงอะ
มีช่วงไหนที่เขาแบบดื้อไม่ยอมกินยาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากเขาจะไม่บอกหรอกครับ เขากินไม่กิน เขาบอกว่าเขาไม่กิน ส่วนมากเขาบอกเขากินแล้ว
อ่านี่นะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะก็คือสิบตำรวจเอกวันเฉลิมนะครับ ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิดได้บอกนะครับบอกว่าได้สั่งการให้หัวหน้าสถานีและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดดำเนินการตรวจสอบสำรวจข้าราชการตำรวจที่มีอาการป่วยหรือมีอาการที่ไม่น่าไว้วางใจให้ปรึกษาแพทย์และรักษาให้เป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องนะครับและมอบให้ผู้บังคับบัญชาดูแลโดยตรง หนึ่งต่อหนึ่งเพื่อให้สามารถควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถปฏิบัติงานได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็ คนก่อเหตุเป็นตำรวจนะฮะ ก็ใช้ปืนเนี่ยยิงพ่อตัวเองทั้งๆที่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน
ค่ะ
นะฮะ